กุ้งแม่กุงก้งในส่สือกโอ้โดยขอบใจเดอ้อขอบด้วยอขอบใจเดอ้ออ่ะสบายดีปลาลุงในะกล่องแม่นี่ปิ่นหนามาตี้สบายดีนะโดยด้วยบรรยากาศวันนี้เจ้ต่วนไม่มาค่ะจะขอชักผ้าแล้กันลาบเป็ดป่นกบสมพักเสียนพักเต็มถาดต,ต้องหมามแทงเทุกพักกาดโอ้ย ดีนะมันออกมาสบาสๆจนสีสามทุม่ม <laughs> อ้าว <laughs> อีเลี่ยและอาบน้ำแล้วเขียังแล้วขึ้นไปช่องทุ่มกุง้งก <laughs> ุ้แห้งหนังนีแน่นหนยดีคร๊แต่อยู่กลางฟาซ่าจะตื่นอีจังมาสูไม่มีแนวตื่นนะตัวไม่ใหญ่ไรเอ้อ เล่นห่อเล่นห <m any> ่อเจ็ดท <tr ong> ี่สามถุงหวกกับพี่น้องดีแต่ว่ามันออกมาแต่กระสาถ้าจะมันไหลออกมาการทีมันบอกไปทางใหม่เลยยายมังไหลออกมาบอกยี่ร้อยถุงนี่นะลูกร้อยถูงโอ้ยอีร้อยกับบักหำจีระปุ๊บไปปุ๊กตุ๊บไปหายข้ามน้องอะไรเลยเฮ้บึ้งไปแล้วห้อยมานะบึ้งลงแมกมาพี่น้องมากินข้าวเช้าน้ำกันทูเพือนไปบางอย่าง เพื่มาเอาสิถูแน่ร้อยถูแน่เคลื่อนมาเคลื่อนมาอะไรเลยแทกนางบอกแทกถูแน่บอกอีพ่อถูแน่ไม่บอกไม่ดำมาถูแน่ปนกบพี่น้องเอ้ยต้มเป็ดจะดำยังตักลงมาป้นอะไรแม่เขาจะเอาไปกินน่ะ ป่นป่นปุ๊ปนกระดัป่นดปนเ่โเ่คือแม่อกีแม่กินข้าวป้ามมาเนาะเลอานะแม่ไข่เนือตวนไม่มาค่ะวัวคืมาตรวจวเนามาดอกมาน่บสบายทำดีทุมื้อทำ่หมือนให่นะบ่ก็จะมา่น่อยแะ่นาว เออนางอยู่เดียนเถลูกมันนั่งยนกูบข่าวมางพ่เอาลงถั่วเจียกส่งพวกเสียนนึ่อยไม่ถนองใครนะครัถูกมาแล้วเดียเอดของดํถูกดำโอ้ยถูกกระจังถูกเนี่ยฮะกะนังนัำถูกน้ำนะเว้ยตาม ดำไปสบายดีพี่น้องกินข้าช้าน้ำกันแทกถูกแม่เออไปบอกแทกถูกไปถูกป่บอกไปไปบอกไก่ๆเนอซิมซิมซิมเสลแทกไหมซิมซิมว้าวออเอคอนสี

เอร็จไปเลยงบอน้ต้มเป็ดนะพี่น้องเฮ้ยขอบคุณนุณนี่อีกข้างล่าชุดทามยยจ่อยเม่เบาดาวล้ายเอาฉันเป็ดลายก็ะโดดเลยสามสิบกว่าตัเป็ดพเนอืมีแต่ผูบ่าวผ้าว ี่ตะเ่าจะซาเ้ยเียห้องหาแล้วใครได้ังวคือทเงินเม็ดวเียวก็ห้องหาตัวห้าไปขายนึ่นได้ัางวานเขางานี่มันกบกปันได้ดอกแม่ครัย้งนลาะต้วองเะิน่่อนน่็อนิเสีย ตอจรอเขาี่เขาจะบริสุทธิ์นะบงแล้วังวะนานหนึ่งแห้งดนานโตเก็ยกินเลยเลยนะนาำต้นวิถีนะเลือดบริสุทธิ์ามหมดโอ้ยแค่นั้เงี้ยเขากะมาเน็เนเขานี่สชาตครับชาติบอกไปตรงแรกตรงแรกหรือมือชาดูมูอเอ เขาเพียนจนไม่ได้ปีแล้วโห่เลยเนี่ยฮะองเพียนมาจนถึถังเป็นปอมอหนึ่งแตปอมห่ง้อมหนึ่ง่าใสเราก็เได้ใส่ใจเนี่ยุดหนักมองไปเราไปมีหยุดนหยุดอ่าโใช่ขาาหัวเด้อยังรได้หัวนเาเื่อ

ได้ชมนี้แะกับ yeah ว no. yeah. ันท yeah. yeah. wow. yeah. e> um. ี e ่ปได้ด้วยี่ัน่บ่มขอก่อนจะชดบอมปไปหาันทนปีมดังพีจะชดนะอิ่มอ่อชดดูไข่ไม่น่ปลาค่ะอิ่มไข่อิ่อิ่มมาอาเขายังบจ้ามไ่จเฮียมจ้หาไมจเฮียไปตามกบเขา

บงลงนะบงลงทำไอลงมเลงยอดมันเดี๋ยวเองมันจะเฮียนั่งลงโอ้เยื่มกินปานขาอะไรร้อยก็กินน้อยเท่ร้อย วมาที่เดียวกระพุกเมันบเลือเยปลาเลือด่เลือมันก็เป็นอะไรแลเป็นแคอาแทอาละสองสนต้นหนึ่งมันจะมีตามตีมามันคืมันงามมันงามเลยามเกือละุ้นามะตั้งหนึ่นะคุน้ อันนี้เอาอันนี้เราเริ่มงานทั้งได้แล้วบังมาได้ทำที่สุดแล้วเซ่อไปหนึ่งก้อน

กันมาไ้เห็นมันงามงามกับแมเนี่ยบ้าเอาม้บองมอนกัมาบอเซ่มานาะก็ <hur unterstützen> ับมาไอเข็ม่้องเร่าไปเห็นมันงามเห็นกักัานนี่จี่หี่

ลายแคส่วนเห็นหลับเป็ดน,นะลาบพี่นอ้องหัดเน้นหนาเอาส่วนลายคนบ้านนอกเขาเป็นสิไปเห็ดผมมีหนามันพอๆกินเลยมันลายคนพี่นอ้องเอ้ยลายคนกินยังกับเส้เห็ดหนาบ่มีหนาเมื่อก่อนยากเลยบัวใดเด้ถือไว้ในบ้านนี่เนานเนะมีจะไมยจะมีนะเฮ้ tại đẻ anh năm sư sư hôm qua, mọi người có thể là chưa có thể là ba mặt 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 เอาแม่ปลาไก่ก <the supply> ุจนิู้ปลาครยกับหมอบอกเป็นวีุตัดกันติดกระตอนผู้ชายงเะอยู่ทม่งาเขียนโอ้ยใส่งยาดผ้ใยญ่คายให้แม่ผมดำผู้ใหงม่ยอเอาสยาเดกวนให้กระสอบน่ะ บักดันน่ะอยู่บนนั่ก่อนเอาน้ําใส่ลบ่กดาวาอแม่น้องดมใส่นี่ค่ะกล้วยเด้อจาแล้ว